เช้าๆแบบนี้นะคะที่เมืองโพนสวรรค์อากาศเย็นสบายค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ว่าอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีค่ะ เพราะว่าอยู่ในที่สูงนะคะ อยู่เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง เฉลี่ยประมาณ 1,200 เมตร ที่นี่ก็เลยได้ฉายาว่าสวิตเซอร์แลนด์ลาวค่ะ ซึ่งดูโดยภูมิประเทศแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากวังน้ำเขียวบ้านเราค่ะ เมืองโพนสวรรค์เป็นเมืองเอกของแขวงเชียงขวาง มีความหมายตามชื่อในภาษาลาวว่า ขุนเขาแห่งสวงสวรรค์ อยู่ทางภาคตะวันออกของลาวค่ะ แต่เดิมในสมัยโบราณ แขวงเชียงขวางมีชื่อว่าเมืองพวน ซึ่งมีชาวพวนได้อพยพหนีภัยสงคราม และถูกกวาดต้อนไปอยู่ในประเทศไทยหลายครั้งหลายครา และยังคงเอกลักษณ์วัฒนธรรมของชาวพวนไว้อย่างดี คนพวนกลุ่มนี้เลยเรียกตัวเองว่าชาวไทยพวนค่ะ เมืองโพนสวรรค์เป็นเมืองเล็กๆนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของที่นี่ก็คือทุ่งไหหิน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกัน แต่ว่าตอนนี้ไปเดินเล่นตลาดเช้ากันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ขายหวยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ <chuckles>
<laughs> ขายยังไงคะ
แบบจะเอา218เราต้องเขียน2แล้วก็18ใส่เจีย
เลขต้องกี่หลักคะ
สามสามตัวเลข
3 หลัก สมมุติอยากได้ตัวเลข 719 สมมุติค่ะ
ใช่มี 719ก็มี
อ๋อ ก็มี เท่าไหร่คะ
3,000
3,000 กีบ
แมน
เป็นเงินไทยนี่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
18 บาท
18 บาท แล้วเดือนหนึ่งออกกี่ครั้งคะ
ออก8ครั้ง
8 ครั้ง
แมนอาทิตย์หนึ่งออกเทื่อละครั้งเป็นสองครั้งอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งออก2 ครั้ง
ใช่
วันไหนบ้างคะ
วันอังคารกับวันศุกร์
วันอังคารกับวันศุกร์ แล้วรางวัลใหญ่นี่เท่าไหร่คะ
อันถือนี่ได้1,500,000รางวัลใหญ่
1,500,000 กีบ
แมน
อ๋อ แล้วมีคนก็ได้ตลอด
ได้ตลอดเลย
ได้ทุกครั้ง
แมน
ค่ะ ขายดีไหมคะ
ขายดีเพราะว่าช่วงนี้คนซื้อหลายซื้อเยอะ <chuckles>
เหรอคนลาวชอบเล่นหวยไหม
ไม่เออชอบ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 แมน
ชอบ แล้วถ้าเกิดว่าขายเลขซ้ำได้ไหมคะ
ได้
ได้
นะ
สมมติซื้อ 518 ไปแล้วมีอีกคนนึงเข้ามาเขาก็อยากได้ 518 ขายได้ไหม
ถ้าว่าขายเกินไปถ้าเขาถือเราต้องได้จ่ายเองบ่แม่นรัฐบาลจ่ายที่เราต้องได้จ่ายเอง
เลขหนึ่งขายได้ทีเดียว
แม่น
อ๋อ ตลาดก็ขายของเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ประจำวันผักผลไม้เสื้อผ้า ซึ่งบรรยากาศก็คล้ายๆตลาดบ้านเราแหละค่ะ ตลาดแฉะนะคะ คุยกับพี่แม่ค้านะคะ เขาบอกว่าบางอย่างเนี่ยก็จะมาจากเมืองไทยค่ะ อย่างเช่นมังคุด เอามาจากเมืองไทยละมุดด้วย หรือว่าจะเป็นองุ่นนะคะ มังคุดที่นี่ขายโลละ 60 บาท ละมุดโลละ 40 บาท แล้วก็องุ่นโลละ 120 บาทค่ะ ราคาก็พอๆกับเมืองไทยเลยนะคะ เสื้อยืดนะคะมาจากเมืองไทยค่ะ แต่ละคำพูดก็เจ็บๆทั้งนั้นนะคะ อยากไปเดินถนนคนเดิน แต่ไม่อยากเดินถนนคนเดียว หรือว่าจะเป็นตัวนี้ นี่ เพราะรักไม่ถูกคนจึงตกเป็นคนไม่ถูกรัก อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าอย่างเช่นตัวนี้ เบอร์โทรไม่มี มีแต่เบอร์ห้อง ตัวละ 80 บาทค่ะ ตัวต่อค่ะ ขายกิโลละ 800 บาทนะคะ ส่วนนี่ นกนางแอ่น ขายกิโลกรัมละ 800 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ปกติคนลาวเขากินยังไง กินสดเลยไหม
ไปนึ่งไปทอด
เอาไปนึ่งไปทอดก่อนนะคะ อ๋อ ไม่กินสดๆใช่ไหม คนไทยกินสดๆเลยนะ ส่วนนี่ค่ะ ตัวต่อดองนะคะ ขวดละ 100 บาทค่ะ และนี่ กระรอกค่ะ ตัวละ 80 บาทค่ะ ปลาร้าค่ะปลาร้านะคะมีให้เลือกหลายชนิดค่ะแต่ว่าถังนี้เนี่ยแพงที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นปลาดุกขายกิโลละ240 บาทค่ะ